เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถสวยราคาถูก เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆครับ คันนี้โตโยต้าสามห่วงทนหายห่วง ขายเพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถสวยขับดีครับ มีแก๊สด้วยนะครับ ขับแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับ เครื่องดีวิ่งทางไกลสบาย ไม่ไอไม่ดัน ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้ด้วยสบายครับ เกียร์ดีไม่รอร้อนไม่ต้องกระตุก เกียร์เข้าได้นิ่มนวลครับ เข้าไม่กระตุกไม่รอร้อนครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับ แอร์เย็นๆ ภายนอกสีสันสวยยังเงางามครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภายในสะอาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหุ้มหนังครับ ด้านหลังเป็นเบาะผ้าเดิมๆ ช่วงล่างก็ยังดีครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ก็เป็นรถมือสองนะครับ ก็ขายตามสภาพนี้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน ห้องเครื่องก็เดิมๆ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คันหน้าเดิมบ้าง ไม่มีรอยชนหนัก อ่างยางอะไหล่ด้านหลังก็เดิมๆครับ รอยปั๊มยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักเช่นกัน ติดแก๊สมาด้วยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ